วันนี้ก็เก็บฝัก ด้วงมะพร้าวเรียกว่า ได้ 461 ฝัก เต็มกระมังเลย แล้วก็ที่ยังไม่เข้ากำลังม้วนอยู่อีกก็ประมาณเป็นร้อย ก็เก็บไว้ให้มันเข้าฝักให้เต็มที่ อันนี้เข้าฝักก็เรียบร้อยแล้ว บางฝักนี้ก็ออกมาเป็นตัวด้วงและด้วงงวงช้าง ด้วงงวงมะพร้าว อันนี้ก็ 461 ฝัก เต็มกระมัง ไม่ใช่น้อยๆ ถ้าขยาย ถ้าออกมามีตัวผู้ตัวเมียที่ เท่ากันก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่ากระมัง ประมาณ 25 กระมัง หรือ 30 กระมัง เพราะว่ามัน 461 ฝัก อันนี้ก็ยังไม่เปิดขาย ขายคู่ละ 10 บาท คือตัวผู้ตัวเมีย นี่ก็ยังขยายพันธุ์อยู่